ไม่เห็นสวยเลย อืมไล่พ่นอ้วกตามเครื่องไปก่อนเจียวนะทำไมรู้สึกว่าตอนพ่นอ้วกตัวมันเดินหนืดแปลกๆโดน nerf แล้วหรือว่าไงเนี่ยปะคือมันจะหนืดนิดนึงอะปกติมันจะไม่หนืดอย่างนี้นะอ่าโอเคโอเค อะไรแบบพ่นอ้วกก่อนแอนเน่เน่เน่เท่าไหร่เจ้าน้องบ่าวโอ้โหหมอกที่บางตาแบบ อย่างหล่อเท่เชียว โอ้โหแล้วคือคนนี้ไม่ไม่ใช่ขายมุมด้วยกดตีไปก่อนแล้วกัน แล้วเมื่อกี้เหมือนตัวเขาเดินติดด้วยใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดพ่นคนนี้จะติดหนืดปะลองดิ ผมอะติดหนืดเนี่ยปะผมติดหนืดขึ้นจึงนึง คือแบบไม่รู้อะไรเหมือนกันโอเคช่างมันนะผมไม่พ่นอ้วกแล้วเนี่ยเขาเจ็บแล้วฉะนั้นผมจะเดี๋ยว <laughs> เก็บกากฉะนั้นผมจะแบบเดินตีธรรมดาแล้วกันพับ เอาวะ เรียบร้อยหลอกเยอะแล้วโหลนโอ้โหยังหนึ่งคนหนึ่งเครื่องอยู่ดีเว้ย นี่ขนาดเซอร์ติดธนากันแบบสามคนเลยเนี่ยเซอร์ยังปั่นเครื่องไหลแบบ อย่างโคตรสุดอะโอเคผมมีอ้วกแดงเข้าปากกันนะว่าเครื่องติดแบบตึงๆขนาดเนี้ยนี่ได้ยินเสียงเจ็บครับผมเสียงไอ เขาโอเคอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่ไปขายมุมด้วยโอเคไหนๆผมก็เจอเขาละผมจะไล่เขาสุดอะไรกันมาจะไม่ อีลงดีลาอะไรกับเขามาก พับไม้ปะ หลอกล่อลงดิมันไส้ อืมโดนไปก่อนผมมองว่า add-on แดงอันเนี้ยที่ว่าเครื่องติดแล้วจะได้โอแดงเข้าปากกันทีเนี่ยผมว่ามันดีมากนะมันไม่เราไม่เสียจังหวะในการไล่คนอย่างเงี้ยเวลาติดปุ๊บก็คือไปหาเจอเลยนี่แล้วผมเจอ ใครเนี่ยคนนี้อ๋อยูจีดีคนหนึ่ง เอาแล้วทำไมเขาวิ่งดิ่งมาอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อยลงไปก่อนนะเควสมาจะมีใครมาช่วยเอด้าไหมถ้าเกิดมาช่วยผมจะเก็บขายมุมคนนั้นเลยอะ แล้วเวลาเราพ่นอ้วกใส่ใครมันก็จะไม่เสียขายมุมอ่าดีไงช่วยจนได้เก็บขายมุมเขาก่อนละกันเรียบร้อยเรามอง เอด้าผ่านลอดรูไปไงก็เลยแบบได้ขายมุมเต็มเอ้าโอ้โหอยู่ที่เจอคนนี้ช่วย อ่าเราคนไปแล้วว่าพับมันโอ้โหไม่ยอมพับด้วยอ่าเอด้าอยู่นี่ไม่ต้องแล้วปะชิดหลังเลยได้ไหม เนี่ยแค่นี้ก็ติดแล้วเหมือนกันไม่ต้อง เก็บขายมุมมากก็ได้มั้งไม่มีใครกล้าช่วยอย่างนี้คนที่ตกเฟสสองนี่เนี่ยแล้วผมยืนเฝ้าแบบตรงเนินเลยอะแบบไม่มีใครช่วยจริงดิตกเฟสสองเลยเพื่อนสัก ป้าบหนึ่งเรียบร้อยแล้วเครื่องก็ติดตึงๆมาแล้วผมมี อ้วกแดงวันนี้ ได้ยินเสียงที่เดิมอยู่ เดี๋ยวไม่โดนเฉยได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เอาจริงเมื่อกี้ที่สมควรล้มเลยนะโอเคลองมารอบนึง เออ มันเขาอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยอ่าอ้วกแดงตรงนี้ไม่น่าโดนนี่แล้วเขาวนแบบ อย่างโคตรตึงกัน ไปเพื่อน โอเคขายมุมเด้งกว่าดีฉันผมจะกลับมาหาคนนี้ อันนี้เพื่อนช่วยปะ โอเคช่วยก่อน ตึงๆ อ่าเอาหัว ไม่ยอมช่วยเพื่อนอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะสปินฉีกเฉยลองมารอบนึงได้ปะเนี่ยเดี๋ยวสกินเรามัน ตัวสูงกันไปอ่าอยู่นี่พอดีแล้วคือคนนี้ตายนะถ้าเกินใจผิดอ่าหลอกเยอะแล้วหลอกนะนายอ่ะมานี่มาเรามาที่โล่งๆกันดีกว่าจะได้โมลี่แบบอาซากุมิกันแบบ ชัดๆหน่อยโอ้โหเครื่องติดแบบไวๆอ่ะนี่ขนาดทานาทุกคน แต่ยังว่าแหละทานามันก็ไม่ได้โหดเมื่อก่อนแล้ว มาอาซากุเมะเซอร์ก่อนแล้วกันมา อ้วกแดงพ่นหน้าอืมเงารวยไปเลยโอ้โหสกินอย่างสวยแอนเน่เน่เน่ผมเจอใครวะน่ะแคเรตฟิลเดินเนียนตรงนี้เฉย แต่เอเพื่อนโอ้โหนายที่แบบเดินเนียนเกินไปนะนายอะ <laughs> อะไรวะน่ะคนนี้ปิงเหรอ เมื่อกี้คือ เออกว่าจะโดนนะชิบหายแน่แล้วผมเจอ นี่เอด้าหวงไงอ่าขอแบบโปรเจกต์ไทยมาสเตอร์โดนป่ะโอ้โหโดนนี่เกินไป โอ้โหคนนั้นล้างหน้าเฉย โอเคเก็บขายมุมก่อนดีไหมเผื่อเอาไปไล่แบบ ริบิก้าคนอื่นขั้นที่สองปิ้งสวย ขายมุม ขั้นที่สามเดี๋ยวนะครับไปขายมุม ผมรู้สึกผมไล่เขาไม่ค่อยจะได้เลยโอเคผมว่าผมทิ้งเลยมาขายมุมผมทำงานแบบ full stack สักทีไปที่เพื่อนอนิเมะอะไรวะเนี่ยรู้แหละขอไล่ก่อนโอ้โหตัวเราแบบ อือหือ โอ้แบบโดนเต็มเต็มสักทีได้ปะเอาแล้วนี่ไข่ไว้ในอีกตรงเนี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยคนนี้สปีดเหรอทำไมเขาเล่นอย่างนั้นนะ โอเค <laughs> โอ้โหคนนี้คนนี้เน็ตปิงคือท่ายังปั่นมากอะเอ้าเราลากมาบ้านเล็กอย่างนี้อย่างนี้เพื่อที่ปั่นอยู่ตรงนี้ก็คือแบบ <laughs> แม่งเอ้ย คนนี้คือเป็นไรวะเนี่ย คือแบบ เอ้าโห คนนี้ไม่ไหวละ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่โดนอีกเนี่ย เดี๋ยวขอซัก เออ <laughs> อยู่ดีเข้าเข้าตู้เพื่อ ฮะถามจริง โอ้โหเขายังจะไปช่วยแบบ น้องแคร์ตึงๆอย่างนั้นเลย มาผมก็แบบ หมาอืมลมคู่อะไรกันนะโอ้แดงยังมีอยู่ในปากกันเลยเนี่ย คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ด Peeyin รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย มารอบนี้ออกด่านตัวเองเฉยเลยแต่ตอนนี้มีคนเป็นรูปโลกถึงสามคนเลยนะแล้วมีคนจุติร้อยคนหนึ่งด้วยผมไม่รู้ว่าใคร เดี๋ยวนี้จะมีแบบ ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่แบบวิ่งสี่คูณร้อยไหม โอเคลาดหน้าไปก่อนแล้วผมจะทิ้งไงนะมาไล่คนอื่นดีกว่า คือพยายามกระจายให้แบบ เดี๋ยวนะคนนี้ตัวพุ่งๆเนาะผมคิดไปเองปะให้เซอร์แบบ ติดเชื้อได้มากสุดก่อนโอเคผมไม่ไล่ไปละเสียเวลาคือมันน่าสงสัยอ่ะมันแลดูแบบ มันซัดมากๆฉะนั้นก็ ปล่อยไปก่อนแล้วกันนี่ไล่คนนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ยอมวิ่งตรงเฉยเนี่ยผมมันคิดไปเองนะคือตอนเนี้ยเวลาไม่อ้วกมันพ่นอ้วกไปอ่ะมันจะเดินแบบ มันจะเดินช้าแบบ ยิ่งใครไม่รู้ดิคือมันช้าแปลกๆมากอ่ะ คือปกติมันไม่ได้อื่นขนาดนี้หรือผมไม่เล่นตัวนี้นานเกิน โอเค กดตีไปก่อน เอ้าเอาย่อ โอ้โห เล่นอะไรเนี่ยไม่เขาทำอย่างเงี้ยฮะ ต่อให้ก่อนนะเดี๋ยวจบตอนนี้จะเป็นแบบ ลอยฟ้าอะไรอย่างงี้คิดว่า <laughs> โอ้โห หมอนี่ มาดิดิไฟฟงคือแบบไม่ปั่นแล้วจะแบบ จะช่วยเพื่อนอย่างเดียวหลอกมา หลอกมารอบหนึ่งโอ้โหไม่ไม่หลงไฟเลยคนเนี้ย เดี๋ยวผมคิดมันแปลกๆปะอันนี้ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าเขาแปลกๆจริงแต่เครื่องข้างหลัง จะติดจริงจัง แล้วเป็นเอด้าคนเจ็บด้วยที่มานี่ หลอกทีนึง โอเคหลงอยู่ได้คนนี้ปะที่คอยแบบวิ่งส่องไฟเราอะแล้วผมเห็นคนข้างหน้านี่อยู่คนหนึ่งอ๋อไปว่าอย่างนี้คือจะมาถอนเสาว่าสั้น คือเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยจะถอนเสาเลยหรือว่ายังไง อืมโอไปก่อนเพื่อนปล่อยไปก่อน ขอสักทีนึง เจ็บดิเพื่อนขอหน่อยโอ้โหติดเชื้อใจเย็นจังวะโอเคเจ็บจนได้ได้ไม้ฟรีด้วยก็ค่อนข้างแจ่มอยู่ เดี๋ยวนะจะวิ่ง มาถอนเสาอยู่เหรอโอ้โหนี่คิดว่าผมจะไปอุ้มเอด้าคนนั้นปะอ่าไม่รู้ว่าคนนั้นอยู่ไหนจำไม่ได้จริง เฮ้ยยังจะระเบิดใส่หน้าเราอยู่เนาะ โอเคผมหาเอด้าคนนั้นไม่เจอแล้วเขาลุกขึ้นไปแล้วผมสงสัยว่าเซอร์ตานี้เขาน่าจะมาเล่นแบบสายปั่น killer กันไหนคนนี้เห็นปะตัวพุ่งปะ ไม่ผมไม่ได้คิดไปเองนะแต่ตัวเขาพุ่งดิ คือผมเดินตามไม่ทันจริงอะ เอาไปมันโอเคหน่อยเขาก็ไม่ค่อย จะแบบบนคมบนลมคมกิ๊บมากเท่าไหร่ เนี่ยแต่ แอล ที เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาแบบเขาไม่หลงไฟเลยนะ ดูดิคือแบบใครเขาหลงไฟกันหลงไฟคืออะไรโอ้โห คือถ้าเกิดเครื่องติดสักเครื่องหนึ่งอะผมได้แบบ ลองดิถ้าเกิดไม่ลงนะโอเค ไม่มีการลงหลงแล้วนะคนนี้ เสือปะ แอล ที แมทเดียวอะดูข้างบนดิ สุดจัดว่าโอ้โหนี่ปลาขั้นสองนะ ปลาขั้นสองทุกคนผมตามเขาไม่ทันจริงโอ้โหข้างหน้ายังไม้ด้วย ครับปะโอเคปลาขั้นสามแล้วเพื่อน ปลาขั้นสามแล้วนะทุกคนดูปลาขั้นสาม ผมถามจริงเลย ไปดิ อืมหมั่นไส้เว้ย แล้วคนนี้คืออะไร ฮะจะมาวิ่งถอนเสาว่าไงดูดิเห็นปะคนนี้คือผมยังตามทันอ่ะ แต่คนนั้นคือผมตามไม่ทันจริง คือ คือบ้าบอเลยเนี่ย บ้าบอคนละครั้งกันเลยก่อนโอ้โห สุดจัดเกินอืม โอ้โหคนนี้ เฮ้ยตัวประกอบคือจะมาช่วยคนนี้ให้ได้ว่าสั้นเลยโอเคขอแขวนโปคนนี้ก่อนคนนี้มันวิ่งแบบ ไอ้แบดแบดวูฟเนี่ยคือวิ่งไปผิดธรรมชาติมนุษย์มนาจริง เออแวะทือเพื่อกินอะไรโดนตลอดแต่คนที่ชื่อว่าคูคูเลออนเนี่ยคือผมไม่เจอหน้าค่าตาเขาเลยนะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเนียนจริงและคือเขาเป็นขายมุมด้วยไงคือผมเอามานี่คือแบบไม่เล่นอะ คนนี้ปะเนี่ยเนี่ยคนนี้ปะลอย ลอยมาอย่างเงี้ย คนนี้เปล่า อ่านี่คนนี้จริงโอเคเก็บขายมุมมาก่อนสักปิ้งหนึ่งโอเค แล้วเราจะไล่คนนั้นง่ายเข้าไปกองเอาเอาคนนี้อยู่นี่เฉยอะไรของเขาเนี่ยคนนี้หล่อเล่าหนึ่งดิหมั่นไส้ไปกันส่วนตัว อืมจับบลีผีก็คือมีขอบเขตหน่อย คนนี้เปล่าโอ้โหไม่ใช่ไอคนไปขายบูมคือ ผมไม่เจอหน้าค่าตาเขาจริง เขาเล่นอะไรกันเนี่ยผมถามจริงเลย โอเคคนที่เฟสแรกตึงๆมาก่อนมา เอ้า มาช่วยจนได้เก็บแข็งผมหน่อยโอเคสักขั้นหนึ่งสักปิ้งโอเคแล้วผมจะไม่ขออะไรอีก มาดีๆ อืมหมั่นไส้คนนี้คือจะมาปั่นไฟฟรีอยู่นั่น โอ้โห คนนี้ยกล้อเหรอ ฮะทำไมแลดูเขาแบบเสนอหน้ามาหาเราจังอะ ถอนเสา ทันปะทันปะ โอเคไม่ทัน อืมสนุกจังเลย <laughs> ตีบุลลี่ผีเนี่ยอะไรจะขนาดนั้นวะน่ะ โอเคตรงนี้ไม่มีฮุกเลยครับผมอ่าอีกฮุกหนึ่งอยู่ไกลมากผมไม่น่าลากทันเพราะว่าคนนั้นเป็นอันนั้นด้วยเป็น perk มาหาด้วยเฮ้ยเหมือนผมจะเจอคนไปขายหมดแล้วฮะดูดิคนนี้ก็วิ่งไวปะเนี่ยวิ่งไวปะทุกคน ไวจริงโอเค เก็บขายมุมก่อนเจอแน่ พูดได้เลยว่าเดี๋ยวเจอแน่ไว้ก่อน เอาแล้วส่งคนเจ็บมาช่วยอย่างนี้ เออคนไหนวะคนว่าคนนี้ เนี่ยผมว่าคนเนี้ยที่ ที่ยังแบบ อ่ะเดี๋ยวไม่โดนโอ้โหบอกแล้วคนนี้เป็นโปรไอ้แบทแบทบุ๊กกับคูคูเลออนเนี่ยไอ้พวกนี้นี่คือแบบ แบบโคตรหลอนอ่ะเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนคนนี้ตายแล้วปะเกินใจผิดโอเคให้ตายแบบ อืมเป็นคนก่อนคนนี้มันพยายามจะถอนเสาให้ได้จริง คือแบบคนนี้ชีวิตติดคอนเทนต์มากคนเนี้ย อืมแหวนมาเสานี้กี่รอบแล้ววะเนี่ยคือแบบฮุกเดียวฮุกเดียวเนี่ย อืมเก็บพวกแดงเฝ้าเลยอะเอาจริงนะจนถึงจนถึงตอนเนี้ยคนนี้กำลังจะตาย โอ้โหแล้วพอเก็บอ้วกแดงปุ๊บเครื่องนี้ติดปั๊บให้ตายเลยเอาจนคนนี้แบบจะตายอ่ะผมยังไม่ได้แขวนแบบตะขอขาวเขาสักครั้งหนึ่งเลยคือแบบ เอาถ่วงเกมมาก็ผมไม่ได้ถ่วงอ่ะโอ้โหเครื่องนั้นก็ยังติดดูดิโอ้โห ปิ้งปิ้งปิ้งไอ้หมอนี่อย่างสุดยอดมากอ่ะโอเคทิ้ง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 กลับมาคุมก่อนเอาว่ะส่งคนนี้มาเว้ย ลองมานี่รอบนึง เอาไงเพื่อนจะช่วยปะเทรดเลยไหม เทรดเลยไหมเทรดเลยไหม โอเคสักรอบดิ เรียบร้อยคนนี้ เดี๋ยวถอนเสาอย่างนี้บอลไทม์ก็หายดิโอ้โหเกินไป อ๋อคือเขาจะจะเล่นอันนั้นเล่นหลุดฮุกเองโอ้โหสุดยอดมากครับผมเป็นคนแบบเป็นของสุดยอดจริงๆ โอ้โหเครื่องติดแบบปิ้งปิ้งปิ้งจริงแต่เพื่อนพูดจริงนะผมมีโมลิเพื่อนอืมมาดิ มาดิดิ ฮะเก่งอะไรขนาดนั้นมาโดดซากุมิก่อน โอ้โหผมเดินเอาลูกกระเพงออกด้วย อย่างโคตรเท่ ไปเพื่อนเข้าหน้าไปก่อนอะ อืมโหติดเล่นเกินชีวิตติดคอนเทนต์ไงคนนี้ โอ้โหนี่ก็จะ อุ้ยเกือบไปหมอนี่ อืมแบดแบดวูฟหมอนี่ผมพูดจริงๆนะคนเนี้ยน่าสงสัยสุดละ แต่คนที่เป็นคูคูเลออนเนี่ยผมว่าคนนี้ก็แปลกๆเหมือนกันผม ไม่นะผมคิดอย่างนั้นจริงๆคือมันแบบมันแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาอะโอเคตามมา เรียบร้อยคนนี้ก็ตายเลยใช่ปะ อืม มา อาซากุเบะสักคนหนึ่ง เลือกเอาเพื่อนคูคูเลออนเนี่ยถ้าเกิดเครื่องติดผมก็มีโอ๊กแดงไปแบบไล่บี้เขานอกจากจะช่วยเพื่อนโอเคไปช่วยเพื่อนจริงจังเกมมิ่ง มาผมขอเก็บขายไล่คนนี้ก่อนคือแบบขอเก็บให้สุดๆเลยเนี่ยคนนี้คือเป็นคนที่แบบแปลกๆสุดแล้วอ่ะอ่าเก็บไข่มุมไล่ดีไหม เอาว่าเอาไข่มุมไปไล่ อีกคนหนึ่งด้วย ดูดิ โอ้โห คือตามแทบไม่ทันอ่ะโอ้โหนี่ขนาดไข่มุมขั้นหนึ่งนะทุกคน ผมยังเดินแบบ แทบไม่แบบ แทบไม่ถึงหลัง ไอชิบหายนี่ขายมุมขั้นสามนะ นี่ขายมุม ขั้นสามโอเคทิ้งเลยผมไปหาแบทแบทอะไรเอ้ยแบทแบทบูฟดีกว่าเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะติดแล้วเนี่ย มาดิขายมุมขั้นสามถ้าไม่ทันนี่คือแบบเกินไปแล้วอ่ะอืม มาดีๆนายจะล้างหน้าเสียเราอย่างนั้นเลยอ่าขอสัก สามขั้นมาแล้วผมจะไล่สุดเลยมามาที่นี่ขั้นสามแล้วนะโอ้โหยังรู้สึกเหมือนแบบไม่มีขายมุมอ่ะ คือแบบถามจริงมาดิ ขายมุมขั้นสามเพื่อนนายจะฉีกไปไหนนายจะฉีกไปไหนเพื่อน อ่าปราบโปได้รู้สึกดีจริงๆเลยขออย่างเดียวเพื่อนขออย่าหลุดขอแค่นั้นจริงๆโอเคถึงเวลาโมลิโอ้โหปราบโปได้ตั้งสองคน คือแบบอ้วกกับขายมุมนี่คือแบบสุดจัดจริงมาโดนซากุเมะโอ้โหโดนเซนเซอร์เซนเซอร์ตะกินซื้อมาไม่คุ้มตังค์โอเค อย่างนี้ก็คือแบบ อืมสวยมากโอ้โหระดับตัวเองด้วย จี จี อี ซี Loser Hacker อีก ไม่ไงหัวร้อนชิบหายโอ้โหเป็นมุมสามยังไล่ไม่ทันอ่ะ โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっとやぶ。